เคยไหมคะชีวิตเหมือนติดขัดอยู่ในที่เดิมปัญหารุมเร้าหาทางออกไม่เจอ วันนี้นะคะเจมีวิธีง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ นั่นก็คือล้างห้องน้ำวัดค่ะ วันนี้นะคะเจเอ๋เนี่ยและก็ทีมงานนะคะพากันมาล้างห้องน้ำวัดหนองยาวใต้ค่ะ รู้ไหมคะการล้างห้องน้ำวัดเนี่ยไม่ใช่แค่ทำความสะอาดนะคะ แต่มันเหมือนเราได้ล้างจิตใจของเราลงไปพร้อมกันด้วยค่ะสะสมบุญส่งเสริมพลังงานดีๆ ให้ชีวิตเราเนี่ยคล่องตัวขึ้นนะคะครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ เคยบอกไว้ว่าการล้างห้องน้ำนะคะ วัดเนี่ยเหมือนการได้เคลียร์ปัญหาในใจของเราเองค่ะ แก้ปัญหาที่ติดขัดในชีวิตให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาเหมือนน้ำสะอาดที่ล้างพื้นห้องน้ำเลยค่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มไม่ง่ายนะคะ ด้วยการให้ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้มีมากค่ะ แต่ลงมือทำนะคะ ด้วยใจของเราและผลบุญเนี่ยจะช่วยหนุนเราเองค่ะ ชีวิตติดขัดนะคะ ลองล้างห้องน้ำวัดค่ะ เติมบุญเติมพลังให้ชีวิตนะคะเจ๊เอ๋แนะนำเลยค่ะ ล้างห้องน้ำวัดแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากล้างห้องน้ำวัดแล้วก็อย่าลืมลงมือทำนะคะ แล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงานความดีด้วยนะคะ